สบายดีสบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม้องสู่บ่อนเนาะสบายดีป้าลุงทุกๆท่านเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับมื้อที่บ่าวนาบ่ได้ลงคลิปเป็นเวลาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยเกือบสองอาทิตย์เนาะเนื่องจากว่าบ่สบายเพราะว่าพาแม่แก่มาแต่โรงหมอแล้วก็บ่าวนาก็บ่สบายเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทางป้าเพิ่นเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวทางป้าอยู่บ้านนาการพี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขอโทษหลายๆเนาะบ่ได้ลงคลิปเห็นบ่าวแฟงบอกว่าเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าบ่าวนาคือบ่ได้ลงคลิปโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยบ่สบายกำลังพื้นเสียงก็ยังบ่ทันหายเนาะบ่าวนาก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็เว้าก็ฮอดบ่อยากเป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวพาพี่พาน้องชมเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็มีคนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็ทางด้านละบ่าวเนาะน้อง
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
น้องชายพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ฮึน้องชายแม่เด้เนาะ
แม่นและถูกต้อง
น้องชายแม่
น้องอ้ายแม่น้องชาย
โดยยังอีกผู้หนึ่งเอื้อยผู้หนึ่งยังเฮ็ดธุระอยู่พู้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นยังเฮ็ดธุระเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีบ่าวนาก็สิหาลงคลิปแบบแปลกๆแต่ก่อนเคยเอาอยู่ไร่อยู่นามื้อนี้ก็สิมาหาทางด้านน้องเมอ้ายเมเนาะก็ว่าได้พาชมบรรยากาศเบิ่งไอ้มื้อนี้จักเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ล่ะบ่าวมื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
โอ้ยไปยังไปหาอยู่หากินเลี้ยงหลานน้อยคนหนึ่ง
เลี้ยงหลานน้อยผู้หนึ่งพี่น้อง
สองตายาย
สองตายาย
ผัวเมียเขาไปหาเงินกรุงเทพเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงนมนมปองแต่ว่าหาเงินเท่าไรก็มายังพี่น้องเอ้ย
ใช้ผู้หนึ่งละไผว่าสิอันหาหาผู้ใดก็ชื่อแนวใดก็ที่บ่เห็นกันหลายปีพี่น้องเอ้ย
โอ้คือมัน
ชื่อมั่นนะชื่อมั่นพี่น้องเพิ่น
อยู่ว่าอยู่ว่าลิ้น
อยู่วาริน
เห็นก็ให้ข่าวให้ข้าวให้โทรมาหา
อยู่แคม เพื่อนเพื่อนตัวคนแต่ว่า
ใช่แหละออกออกออกมาให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาเด้อบางเทื่อเพิ่น
ใช่เจ้าเลย
เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเพิ่นก็อยากรู้ บางเทื่อมาชื่อมั่นนี่ก็สิหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง เอื้อย
เอื้อยแล้วบ่เห็นข่าวเห็นข่าวได้หลายปีแล้ว
บอกมันบอกอยู่
อยู่อัน
บน
ที่ใดอยู่วารินว่าซั่น
วารินชื่อมั่นเนาะ
ชื่อมัน
ชื่อมั่น
อืมทางอันเพิ่นอยู่แถวอันรีสอร์ทเฉลิมพล
ถ้า
มันหากไปหากันบ่ได้นี่แล้วค่าโควิดนี่
หลายปีหลายฟ้าหลายปีเนาะ
<coughs> จักตายจักยังบ่ได้ยินข่าวยินข่าวเลย ให้พี่น้องติดตามให้นะกว่า
ชมวิวมา มายัง พี่น้อง ข่าวมา
ถ้าเพิ่นรู้เนาะชื่อ ชื่อชื่อมั่นพี่น้องเอ้ย
มัน
ให้พาให้กดไลก์กดแชร์เพื่อไปฮอดไปถึงหรือว่าเพิ่นเห็นแล้วก็ให้เพิ่นติดต่อมาเนาะ ติดต่อหรือว่าคอมเมนต์เข้ามา เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เห็นหลายปีแล้วก็ คิดฮอดคิดถึงเนาะทางน้องเด้เนาะ แม่นบ่น้อง
เอื้อยเอื้อย
เอื้อย
น้องและคือฮอดคือตึง
โดย น้องคิดฮอดคิดถึงเอื้อย ผู้หญิงเด้เนาะ
ผู้หญิงแล้ว
หลายฟ้าหลายปีบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาก็คิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้อง บ่ว่าไผ นี่ก็เลี้ยงหลานน้อยสองคนอัน <laughs> เลี้ยงหลานน้อยผู้หนึ่ง สองเฒ่าตายาย บรรยากาศบ้านก็ หากินตามป่าตามดง
เออบ้านนอกคือ
บ้านนอกคอกนา จักหน่อยก็ฮอดฤดูลงนาคือเก่าเนาะพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ เต็มไปด้วยแบบธรรมชาติธรรมชาติแกะงิ้ว
แกงิ้วพร้อม
ยัดหมอน
มันฮ้อนหลายเลยเศร้ามันฮ้อน พักผ่อน
เดี๋ยวติดตามชมเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวนาก็สิพาพี่พาน้องเลาะไปหาเบิ่งยายเคต่อ ตอนนี้ก็สิให้เบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือยายเคเนาะพี่น้อง ย่างไปแล้วพู <laughs> ยายเคเนาะ นี่คือสวนยายเคพี่น้อง ย่างกระดงงับดึงกระนับกระดงงับ โอ้ยสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย ขาใหญ่หอมอยู่ผู้เดียว ลูกเต้าก็บ่มีดอกลูกสองคนก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ มีเงินมีคำ แข่งกับบ่ซ่าค้าก็บ่พร้อมลูกผัวก็บ่มี อยู่ผู้เดียว ทุกข์ยาก
ยายเค
เออ
ฉายายายเค ยายหอมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ยายหอมหน้าขาวฉายาเนาะ บ่าวนาใส่ฉายาให้ใหม่อยู่ผู้เดียวพี่น้อง
<laughs> เออ เฮือนซ่านกำลังน้อยๆนี่แหล้ว ข้าวอยู่ข้าวกินก็บ่มี ซื้อข้าวกินพี่น้อง ไร่นาปลาตุ่มก็บ่มี ทุกข์ยากได๋
เอื้อยของแม่ข้าพเจ้าเองพี่น้อง
เอื้อยผู้ที่สอง
โดย
เพิ่นน้องผู้เสียนี่เป็นที่สาม ลูกหลานนี่ ลูกตะปุ้ยนี่
เพราะว่าก็
อยู่ผู้เดียว
ได้เสียไปหลายหลายคนเลยเนาะ
หลายคนแล้วพี่น้องแปดคนพี่น้องเอ้ยยังเหลือสองคนยิงหนึ่งกับเอ้ยยิงสองกับชายสอง ตายไปเบิดแล้วพ่อแม่ก็บ่มี ญาติพี่น้องก็มีกันอยู่สี่คนกับบ้านไผบ้านมัน มีแต่ผู้ขาเนี่ยก็อยู่ไปตามนี่แหละเพลงตามเพลงนี่แม่เอ้ย
อยู่ผู้ อยู่ผู้เดียวพี่น้อง
อืมอยู่ผู้เดียว
เฮ็ดกินก็ผู้เดียว
ผู้เดียวแหละข้าวน้ำก็ซื้อกินลูกผัวก็บ่มี
ผัวก็บ่มี
ไผสิมาเอาแข้งบ่ซ่าขาบ่พร้อมพี่น้องเอ้ย
ขา
อยู่ไปจั่งซี้แหละ
ขาขาก็บ่เที่ยงพี่น้อง
อืม
ไปมาหา
ติดตามมาตั้งแต่น้อยๆพู้นแหละ ลูกก็ลูกสองคน
ถ้าพี่น้องท่านใดที่อยากรู้ว่าเป็นหยังขายายหอมจึงพิการเนาะ
ไปหาเงิน
ให้คอมเมนต์เข้ามาแล้วมาขอ ขอ ขอคอมเมนต์คนละหนึ่ง <laughs> หนึ่งคอมเมนต์พี่น้อง แล้วกดไลก์กดแชร์พร้อม จั่งสิให้ยายหอมเล่าสู่ฟังเนาะ
การ
เป็นหยังคือขาเค แต่นี้บ่าวนาก็สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งยายเคเพิ่นเล่าเรื่องราวตอนอยู่
เอ้ย พู้นแหละอยู่แต่กี้ก็มีไร่มีนาเนาะพ่อแม่ยัง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปบผู้บ่าวนั่นแหละ อือ <laughs> ไปขึ้นต้นชมเฉียว ตกลงมาคืนตายแล้วตายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นข้างกระสอดนี่น่ะ ขากะเทิงหลุดเทิงหักสองบั้นพู้นเด้พี่น้อง ขาหักสองบั้นมาต่อบัดนี้แล้วมันตัวมันหลุดโบกแล้วมันบ่เข้ากัน
<laughs> เอาพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ให้พี่น้องอันนั้นคอมเมนต์เข้ามาซะก่อนจะให้เพิ่นเล่าให้เนาะ
เออ
จะก็สิมีหลายมื้อหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่าวนาจั่งสิได้มาถ่ายเรื่อยๆ
โดย โดย
อันนี้คือบ้านเพิ่นพี่น้อง อยู่ผู้เดียว
บ้านน้อยๆตบกวบตบแขกอยู่แล้ว
อยู่ผู้เดียวซื้อข้าวกินพร้อมเนาะ
ข้าวก็ซื้อกินนาก็บ่มี
บ้านก็บ่ทันแล้ว มีมื้อก่อนได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเขายิงเรือนเพิ่นพี่น้อง
อืม ยิงเฮือนแหล้วน่ะ
แม่นบ่
แม่นยิงอันนั้น ยิงเฮือนแล้ว
เขายิงเรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยิงเฮือนแปด แปดลูกพุ่นเด้น่ะบ่องเขายิงกัน เขายิงเขาสิหน้าน่ะเด้หำ
นี่บ่
เออเด้สิหน้าบ่องกระโปรงเก่งๆน่ะซอกพู้น
นี่แหละว่ะ
นี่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 นะ
ไส
ลูกปืนบ่เห็นติ นี่
เออเด้พี่น้อง
ลูกปืนเป่ง
กระป๋องกระแป้งอยู่นั่นน่ะ
แปดลูกพุ่นแหล้วน่ะเขา เขาสิวังยิงเขาสิขาลิ
จักเขาสิยิงฆ่าบ่คือยิงหยังเนาะ ต้องยิงเข้าตัวนั้นมันจั่งชอดยิงคู่บ่คือยิงหยัง จักสิมาปล้นมาจี้เอาหยัง <laughs> พี่น้องเนาะ อยู่ก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวถูกยากก็ยังจะมาจี้มาปุ่นกันให้เพิ่นตำรวจเพิ่นมากะเพิ่นก็บ่เฮ็ดอิหยังให้ได้มีแต่เอาข้อมูลไปแล้วก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่เห็นได้ว่าพี่สังบ่ได้เห็นได้ซอยเหลืออิหยังจักอย่างลูกนั่นมันต่ำแล้วมันตกใส่บ่นอนบัดนี้เสือจนขาแต่มันฮ้อนเนาะ
อืม
เฮ็ดได้ได้ซั่นน่ะอยู่ผู้เดียวเอาเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังให้เฮาดอก
นั่นก็คือน้องชายเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเฮา อืม
น้องชาย อันนี้คือเอื้อย
อุ้มหลานอุ้มลูกอุ้มหลานก็ละน้องและอันนั้นนั่นยังเหลือชายสองเลยอยู่ในบ่อผู้หนึ่งก็อยู่ในนี่กับผู้หนึ่งแล้วก็น้องพระน้องสาวก็อยู่น้องสโนกับผู้หนึ่ง
มีแต่ผู้มีภาระมีเคราะห์เนาะพี่น้องเว้าง่ายง่ายก็
อืม ของตัว
ผู้หนึ่งก็อยู่ผู้เดียว ผู้หนึ่งก็ลำบากเลี้ยงหลานเนาะ
อืม
อยู่สองตายาย
มีลูกมีเต้าลูกเต้าก็บ่หลวงบ่หลาย
สบายดีลุงสบายดีป้าลุงมึงไหล
สบายดีไว้
สบายดีเบิ่งเห็นเบิ่งอีได้เบิ่งละ
สบายดีดูลูก เลี้ยงหลานถูกยากแท้ๆพี่น้องเอ้ยหน้าประตมก็บ่มีประซื้อข้าวกิน
สบายดีเบิ่งอ่ะสบายดีเบิ่ง สบายดีสบายดี สบายดีป้าลุงเลยสบายดีสบายด
สอบละพันีปลายพุ่นได้เดี๋ยวนี้ก็สอบพันเอ็ดนะข้าวน้ำก็ดีพี่น้อง
เออเออสบายดีสบายดี สบายดีป้าลุง
มีแต่แนวแพงๆก็ยังว่า
ยายหอมหน้าขาวยายเคหน้าขาวเนาะพี่น้องเอ้ย
เอ อ
<laughs>
<laughs> กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย
หากคือสิหลายช็อตอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บางทีเพิ่นก็เล่าเรื่องหยังแหน่เพิ่นก็ไห้พี่น้อง มันลึกซึ้ง
เราเฮิงบ่ได้ดอกมัน
เออ
ซึ่งเป็นจังได
มันลึกซึ้งเนาะ ก็ให้พี่น้องกดไลก์กดแชร์กดหัวใจรัวๆพี่น้องเอ้ย เพื่อให้กำลังใจทางยายหอมแล้วก็ทางน้าบ่าวพร้อมเนาะทางน้องชาย
เป็นโรคเป็นไข้สันได้ว่าโรคสะเก็ดเงินบ่แม่นพี่น้องเอ้ยกลัวกะบ่เซานี่ซื้อยากูกินอยู่แถวแขนแถวนี่น่ะนั่นมีเบิดนี่
เป็นโรคสะเก็ดเงิน
อยู่ผู้เดียวก็เป็นสะเก็ดเงินบ่หรือว่าโรคผิวหนังซื้อยาเทื่อละเจ็ดแปดร้อยยังบ่เซานี่น่ะจะเป็นโรคพี่สังมียายงยาดีบ่พี่น้องเอ้ยส่งให้ใส่ให้ทาแหน่ <laughs> พอได้
<laughs>
เห็นในใดพอได้ซื้อยุงซื้อยาเพิ่นนี่แหละอยู่ผู้เดียวโอ้ยนั่นๆๆจะเล็กกุญแจแม่ลูก
แม่น จักสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็คอยติดตามชมและให้กำลังใจไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
โดย
หรือว่าท่านใดสิอุดหนุนสนับสนุนก็ให้ติดต่อเข้ามาเบิ่งพี่น้อง บ่าวนาก็ช่วยได้แต่แนวช่วยเนาะ แนวบ่ช่วยบ่าวนาก็ช่วยบ่ได้คือกัน บ่าวนาก็บ่มีกินคือกัน แต่ว่าได้แต่ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง นี่ก็บ่าวนาก็พึ่งพื้นเนาะ เสียงก็ยังบ่ทันเซาคัก
ไข่หลาย
บ่สบาย
ลูกน่ะไข่บ่สำบายเฮือนสามเฮือนสี่ได้กันได้ไข่แหละ
ก็ขอโทษขออภัยเนาะนำพี่นำน้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
อันนี้ก็หากันไข่แน่แล้วนี่ก็ไข่ตัวผู้
สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนาก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีคือว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแหละพี่น้อง บ่าวนาก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนาก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าถ้าได้มีเวลาบ่าวนาบ่าวนาก็สิมาเรื่อย ถ้าบ่มีก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ท่านใดที่อยากเบิ่งอยากชมอยากติดตามก็ให้คอมเมนต์เข้ามาบอกเด้อ เพราะว่าบ่าวนาก็บ่ฮู้ใด บางเทื่อบ่าวนาก็ลืม อ่ะบ่าวนาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย
สบายดี
โดยสบายดี